เพราะฉะนั้นยังไงรบกวนถามนิดนึงว่าในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสวันปีใหม่เนี่ยปกติเนี่ยใช้เวลากับใครคะ ปกติแล้วใช้เวลากับครอบครัว พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆคะปกติ
ก็อาจจะเป็นใช้เวลากับต้นคริสต์มาสมากที่สุดครับ
ใช้เวลากับต้นคริสต์มาสนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ในโซเชียลเราจะเห็นคุณเป๊กอยู่กับต้นคริสต์มาส
ครับผม ต้นคริสต์มาส
โอเคได้
ต้นจริง
ต้นจริงด้วยนะคะ
ครับ
โอเคไปตัดมาเลย
แต่วางไว้นอกบ้านบ้านแบบไม่สูง
โอเคได้ค่ะแล้วก็นอกจากนี้แน่นอนแหละของขวัญต่างๆมากมายเหล่านุชรอให้แน่ๆแต่ว่าถ้าเราเลือกได้อยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่คะปีนี้
จริงๆผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าผมจะอยากได้อะไรแต่ว่าถ้าเกิดเอิ่มมาเดินที่ The Mall Life Store บางกะปิเนี่ย
อ่า
น่าจะต้องได้ของอะไรติดไม้ติดมือไปบ้างนะครับเพราะว่าคือ renovate แล้วดีมากแบบ
มา
ของเพียบพร้อม
เรียกว่าคุณเป๊กพูดขนาดนี้นะคะทาง The Mall Lifestore บางกะปิจ้างมาเรื่อยๆแน่นอนนะคะโอ้โหโอเคเอาละค่ะซึ่งเรียกว่านะคะมาถึงเรียกว่าเป็นคำถามข้อท้ายๆแล้วกันค่ะปกติเนี่ยคุณจะเห็นว่าคุณเป๊กคอยเป็นพลังบวกให้กับทุกคนเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้เป็นพลังบวกเช่นเดียวกันโดยการอวยพรเหล่านุชแล้วก็ทุกท่านที่มาเดินที่นี่ค่ะ The Mall Lifestore บางกะปิค่ะ
จริงๆก็ผมอยากขออวยพรให้คนอื่นก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อยากอวยพรให้กับ The Mall Life Store แบบว่าจริงๆผมอะครับเมื่อกี้คือผมเป็นเด็กที่ The Mall แบบเด็กบางกะปิ
เป็นบางเด็กๆบางปีด้วย
เอ่อเพราะว่าโรงเรียนอยู่แถวนี้แล้วก็ที่บ้านไม่ไกลครับที่นี่
แสดงว่าเมื่อก่อนมาเดินบ่อย
มาเดินบ่อยครับ แบบว่ามาดูปลาคาร์ฟครับ
มาดูปลาคาร์ฟอ๋อถูกต้อง
แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำตกแบบเป็นหินหิน
แสดงว่ามาจริงรู้จริง
แล้วก็ ก็คือไม่อยากจะแบบ <laughs> ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า
แต่ว่าที่พูดมาคือเขามีจริงๆโอเค
ใช่ครับ ผมเคยมาตั้งแต่ตอนที่ไม่มีใครเลยที่จะมาดูผมอะครับผมผมเคยมารอ
ประมาณสองปีก่อนเองสมัยนั้นหนุ่มๆอยู่เลย
อืม
อืม
ไม่รู้เอา
ได้โอเคแสดงว่าเดินมาบ่อยมาเดินเที่ยวบ่อย
โอเค เคยเคยมาบ่อยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีแบบ มีครับมี
เอาเป็นว่าสวยขึ้นไหมหลังจากรีโนเวท
แต่ ก็คือ modern นะครับ
อา
แล้วก็จ่ริงๆยังไม่ได้ยังไม่ได้เดินทั่วก็เลยไม่ทราบ แต่ว่าคิดว่าถ้าน้ำตกจะขนาดนี้นะครับ
ข้างบนจะสวยงามขนาดไหน
ข้างบนน้ำตกด้วยเหรอครับ
ใช่
ชั้นอะไรฮะ
เดี๋ยว อะไรนะ มีตรงนี้แล้วก็ด้านในก็จะมีปลาคาร์ฟยังอยู่นะ ไปดูได้
ตัวเดิมหรือเปล่าโอเค
ตัวเดิมเลย
เพราะว่าเป็นเป็นติ่งของ <laughs> ปลาคาร์ฟ
ได้ อ่าเพราะฉะนั้น
ต้องมาดูครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมีธีมต้นคริสต์มาสแล้วก็เติมด้วยธีมปลาคาร์ฟได้ ถือว่าได้ค่ะ
ครับผม
อวยพรนิดนึง เรากลับมาที่อวยพร
ให้ปลาคาร์ฟ
อวยพรให้ปลาคาร์ฟได้
ก็ขอให้น้องได้กินอาหารดีๆนะครับ
เยี่ยม
แล้วก็
ขอให้น้องอยู่กับเราเป็นนานๆ
ไม่ใช่
<laughs>
ผมก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ The Mall Life Store นะครับ ที่ชวนผมมาในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ มันคือ อ่า คริสต์มาสบวกกับปีใหม่ไปในตัว
ใช่ค่ะ
วันนี้ถือว่าเราได้มาเอ่อ celebrate กันนะครับ
อ่า
ก็ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนให้ทุกคน อ๋อต้องฝากนะผมขออวยพรให้กับทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาห้ามขำ ก็ ก็ คิดถึงทุกคนนะครับ และอยากเจอทุกคนอีกนะครับ ถ้าว่างก็มาเชียร์ผมอีกนะครับ เพราะว่า เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆครับ
เป็นคำอวยพรที่มีคุณค่ามากๆนะคะ
แล้วก็ ขอให้ลูกค้าเยอะนะครับ
โอเคได้เลยเดี๋ยว จะเยอะกว่าเดิมถ้าคุณเป๊กผลิตโชคมาเดินบ่อยๆนะคะ
ครับ
โอเค
แต่ก่อนมาทำอะไรแล้วนะครับ มากดมาเล่นเกม
มาเล่นเกม เป็นเด็กบางปีมาเล่นเกม
ชีพ ตุ๊กตา
อ่า แล้วได้ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเดินใหม่
แต่แต่เพื่อนบอกมึงก็ซื้อซื้อตู้ไปเลยสิจะได้
เออ
เพราะว่าเราลงมาเยอะมากเลยครับ
อย่าพูดเสียงดังนะ เดี๋ยวนุชซื้อตู้คีบไปไว้ที่บ้านนะ
เอาแม่แบบนั้น
อ๋อ โอเค
แบบอ่าครับ
ได้อะเพราะฉะนั้นค่ะคำถามสุดท้าย ไม่ใช่คำถามสิ ให้ฝากผลงานนิดนึงว่าตอนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ก็ผลิตนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ ผลิตได้มีโอกาสได้แสดง คอนเสิร์ตหลายคอนเสิร์ตที่ผมไม่เคยได้ทำ
ค่ะ
นะครับ เป็นสิ่งที่ แบบ พี่
เรียกว่าเป็นความพิเศษอย่างหนึ่ง
ใช่ครับมันเหมือนให้เอ่อ
เรียกว่าเป็น experience ดีๆอ่า
yes
โอเค
เป็นประสบการณ์ดีๆ แล้วก็เป็นอะไรที่มันไม่คิดว่าเราจะได้ทำใช่ไหมครับ ก็เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ วาย ทู เค นะครับ พูดพูดได้นะครับ Mega Vice แล้วก็
ได้ ค่ะ
พี่เบิร์ดใช่ไหมครับแล้วก็พี่พี่ตีนา
ใช่
มันคือ สิ่งที่มันเหลือเชื่อที่จะเกิด กับผมได้แล้วก็
แล้วก็แน่นอนว่าความเหลือเชื่อแบบนี้ปีหน้าก็จะมีอยู่อย่างแน่นอนใช่ไหมคะ อ่า
ใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเป๊กพร้อมจะถ่ายรูปเซลฟี่หรือยังคะ พร้อมแล้วแฟนคลับพร้อมไหมคะ โอเคเหล่านุชพร้อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเซลฟี่กันหนึ่ง